ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูจีน่ามาแล้ว 3 กระแสที่มาแรงที่สุดในอนาคต หรือเริ่มตั้งแต่ยุคนี้ไปถึงยุคอนาคตเลย ถ้าคุณไม่อยากตกกระแสหรือตอนนี้คุณทำออนไลน์อยู่ ดังนั้นออนไลน์ของคุณจะต้องพยายามเชื่อมโยงกับ 3 กระแสนี้ แล้วเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะต้องพยายามทำให้มันติดอยู่ในกระแสวันนี้ครูจะมาให้ 3 กระแส แต่มันมีมากกว่านั้น มันมีมากกว่า 3 ซึ่งวันนี้ครูจะมายกตัวอย่างให้เพียงแค่ 3 กระแสที่มาแรง 1 กระแสที่มาแรงคือการลดความอ้วน เพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้คนบริโภคอาหารกันเกินความจำเป็น และคนไม่ออกกำลังกาย จากการวิจัยเปอร์เซ็นต์ของคนที่มีน้ำหนักเกินแต่ละปี จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปี ดังนั้นกระแสลดความอ้วนจึงมาแรงที่สุด และจะมาแรงต่อไปเรื่อยๆ ถ้าคุณทำคอนเทนต์ ถ้าคุณมีประสบการณ์เรื่องการลดความอ้วน ลดน้ำหนัก weight loss อะไรพวกนี้ คุณทำเงินได้ ข้อ 2 กระแสการทำงานที่บ้าน ทุกวันนี้คืออินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงทุกคนอยู่แล้ว มันเข้าถึงทุกบ้านทุกตำบล แม้แต่พื้นที่ห่างไกลเราก็ยังมีอินเทอร์เน็ตใช้ในป่าในดง บนดอยบนเขาเราก็มีอินเทอร์เน็ตใช้ ดังนั้น ตอนนี้การเรียนรู้มันไปได้ทุกทิศทุกทางทุกที่แล้ว และจากคนที่ไม่เคยมีความคิดว่าเขาสามารถทำงานที่บ้านได้ ตอนนี้เขาเริ่มเปิดหูเปิดตาว่ามันมีจริงๆนี่นะการที่เราสามารถทำงานอยู่ที่บ้านเราไม่ต้องเดินทางเสียเวลาเดินทางไปกับถึงที่ทำงาน 3-4 ชั่วโมง หรือจะต้องเข้าเมืองไปไกลๆ เพื่อที่จะไปเป็นพนักงาน เพื่อที่จะไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพ แต่ทุกวันนี้เขาได้รู้แล้วว่าการทำงานที่บ้านมันสามารถทำได้และตอบโจทย์ให้อีกหลายๆชีวิตจำนวนมากมาย อย่างเช่น คนที่มีภาระต้องเลี้ยงดู คนแก่ที่อยู่ที่บ้านไม่สามารถไปไหนได้ หรือคุณแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปทำงานนอกบ้าน เขาก็สามารถทำงานที่บ้านได้ และมีรายได้เสริมเข้ามา บางคนมีรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยซ้ำ และเขาสามารถเอาความรู้ของเขาออกมาขายได้ด้วย นั่นก็คือการทำงานที่บ้านชั้นยอดเยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นวันนี้กระแสทำงานที่บ้านก็มาแรงเช่นเดียวกัน ดังนั้น 2 กระแสแล้ว และกระแสที่ 3 ที่มาแรงก็คือ AI ตอนนี้ก็คือ Chat GPT คือมาแรงมากมา Chat GPT เนี่ยซึ่งต่างประเทศเขาใช้กันอย่างล้นหลามมาก ใช้เขียนคอนเทนต์ ใช้เขียนบทความหนังสือ ใช้ตอบคำถามอะไรที่คุณไม่รู้ ใช้เป็นคอนเทนต์วิดีโอ ใช้ได้ทุกอย่างอะไอ้เจ้า Chat GPT แต่ตอนนี้มันมี AI หลาย ๆ ตัว แต่ Chat GPT ก็คือมาแรงมาก พวก AI แพลตฟอร์ม AI การสร้างหุ่นยนต์ AI หรืออะไรที่เกี่ยวกับ AI กำลังมาแรง ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับพวก AI พวกคอนเทนต์ พวกอะไรที่ทำงานโดยอัตโนมัติ อย่างเช่นตอนนี้มีแว่น VR ใช่ไหมแว่น VR เปิดตัวไปแล้วของ Apple ไม่แน่ใจว่าของ Apple หรือเปล่า แต่ก็มีเปิดตัวแล้วพวก Facebook อะไร Mark Zuckerberg ก็กำลังคิดค้นแว่น VR ดังนั้นถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อยู่ กลุ่มพวกนี้อยู่ มีความชำนาญเรื่อง AI แค่ตอนนี้คุณมีความชำนาญเรื่อง Chat GPT คุณก็สามารถทำเงินได้มากมายมหาศาลแล้วนะ ตอนนี้คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักวิธีการใช้ Chat GPT เพราะเขาออกแบบมาให้มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน ภาษาไทยมันก็มีมันก็ใช้ได้ แต่มันยังไม่ครอบคลุมเท่าภาษาอังกฤษ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้หรือมีความรู้เรื่องนี้อยู่หันมาจับกระแส AI เงินทองหลายพันล้านบาทจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างไม่หยุดหย่อน